1เคล็ดลับกับสิ่งเล็กๆ ตอนนี้ใครอยากมีผลลัพธ์ให้กับตัวเอง แต่ยังไม่ได้ทำผลลัพธ์นั้น เพราะว่าได้แต่คิด โค้ชเคยเป็นคนนั้นค่ะ ต้องการผลลัพธ์กับตัวเอง แต่ยังไม่ได้ลงมือทำ วันที่โค้ชตัดสินใจลงมือทำ โค้ชจึงทดสอบด้วยการออกกำลังกาย เพราะว่าคิดว่าต้องการที่จะออกกำลังกายมา 4-5 ปีแล้ว แต่ยังไม่ได้ลงมือทำ โค้ชจึงตั้งใจและตัดสินใจค่ะ ในการที่จะทำการออกกำลังกายนี้ 3 เดือนในความตั้งใจ แล้วโค้ชเองได้ลงมือทำการออกกำลังกายวันละ 5 นาที 10 นาที 1 อาทิตย์ผ่านไป โค้ชกลับออกกำลังกายได้ครึ่งชั่วโมง และ 1 เดือนผ่านไปสามารถออกกำลังกายได้วันละ 1 ชั่วโมง วันแรกมีแค่ท่าทางแค่กระโดดตบ วันต่อๆไปท่าทางแขนขาก็จะมาเองโดยอัตโนมัติ และสิ่งนี้เองทำให้โค้ชได้เข้าใจว่าการลงมือทำนั้นสำคัญ การลงมือทำครั้งแรกเราอาจจะรู้สึกว่าไม่อยากทำ แต่แล้วสิ่งเล็กๆที่เราทำวันละ 3 นาที 5 นาที 10 นาที มันจะเป็นผลสะสมเหมือนกับที่โค้ชได้ออกกำลังกาย เพราะความตั้งใจคือการต้องการที่จะมีน้ำหนักและหุ่นที่เปลี่ยนไป และสิ่งผลลัพธ์ที่ได้จากการลงมือทำทุกวันมา 1 เดือน ทำให้ร่างกายของโค้ชพี่อุ้มเปลี่ยนไปจากการที่ใส่เสื้อผ้า เสื้อผ้าก็หลวม ด้วยการวัดไซส์โดยการใส่เสื้อผ้า และทำให้สุขภาพมีลมหายใจ การหายใจที่โล่งขึ้น การที่เราทำสิ่งเล็กๆ อาจจะมองว่าเล็กน้อย แต่มันส่งผลกับด้านอื่นๆ เพราะว่าสิ่งที่โค้ชได้ทำลงไป ทำให้โค้ชเนี่ยได้ทำสิ่งอื่น งานชิ้นอื่นๆ ที่ไม่เคยทำแล้วมีเป้าหมายกับตัวโค้ชเอง และสิ่งเล็กๆ สิ่งนี้กับการออกกำลังกายทำให้โค้ชได้ไปใช้เคล็ดลับ1เคล็ดลับนี้กับงานด้านอื่นๆ โค้ชจึงรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำสิ่งเล็กๆของตัวเรา มันจะเป็นผลลัพธ์ให้เราไปทำสิ่งอื่นด้วย ดังนั้นคุณทำสิ่งเล็กๆ จะทำให้คุณไปพบผลลัพธ์ใหม่ๆเสมอ ถ้าคุณเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ จงแชร์และแท็กคนที่คุณรัก ดิฉันโค้ชอุ้ม ขอให้คุณทำสิ่งเล็กๆ แต่เป็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ของคุณ